เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ไม่ทันแล้ววะไม่เป็นไร
เที่ยเขาโคตรเยอะผมว่าเขาเต็มสล็อตนั่นน่ะไอ้ยี่สิบเจ็ดสิบแปดถึงนั่นน่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ๊
กูมีเพนเอ้ยใครมีเพนเหลือแบ่งให้กูหน่อยหนึ่งวะ
ลุงลุงเปล่ารับลุง
เกาะ
กระเป๋าหนึ่งห้าหนึ่งสามเอ้ยหนึ่งห้าสามหนึ่ง
เนี่ยคือสมมติว่าเนี่ยสมมติว่าสมมติว่าสมมติว่า peak time ใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่ไหมเนี่ยเวลาเนี่ยเราก็จะตีกันเลยนะ
ก็คือ
เขาไปถามสภาได้อ่ะก็คือซัดกันเลยอ่ะ
ก็คือหนึ่งหนึ่ง
บอสโกอยู่ปะ
โกโกโหทำฟอร์มถามไอ้เหี้ยมีอะไร
ทำฟอร์มถามแล้วตัวสิ่งอยู่ในช่องไอ้เหี้ย
ให้ไปกี่ขวดอ่ะ
ไอ้ที่ผมที่ผมถามบอสแบบบอสจะได้ปะ
ให้ลุงไปกี่ขวด
ตอนยังไม่โกอ่ะ
สี่ขวด ครับสี่ขวด
คิดว่าไงอ่าถามแก๊งไหมหรือว่า
ไม่ กูกูพูดว่าเพนเหรอ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยพรุ่งนี้ดีกว่าเซต้ามันคนน้อยตอนนี้
กระเป๋า แล้วขึ้นไป
หนึ่งศูนย์สองสามลุงเอาอะไร
เอดี
ว่าไงนะ
อ๋อมามาแบ่งผมได้
เดี๋ยวกูให้เองเดี๋ยวกูให้เอง
ครับ
ใครจะมาทิมเหรอ
หนึ่งห้าสามหนึ่ง
ไม่มีไม่มี ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
เซวัตครับเซวัตสนุกคือคนสนุกคือคนไหนอ่ะเล่นนะเล่นในไฟไม่เห็นอ่ะ
ผมบอกว่าเขาอ๋อประมาณสิบเจ็ดอ่ะเจ็ดสิบแปด
ไอ้หม่องโดนกูเมตายแค่นั้นแหละ
แต่แต่บอลครับผมเสนอนะ อย่าเพิ่งเอาเป้าหมายใหม่เอาเป้าหมายเก่าก่อนหลังประมูล เอาให้มันน่วมไปก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เขาเขาพูดมาประทานมองว่าแบบเขาแข็งจัดอะตอนเนี้ย
เจ๊แกก็เอาเกิน
เข้าก่อนนะเข้านู่นก่อนนะ
ผมจะ
ไอ้อ่ะอ่ะอ่ะให้ให้เขาก่อนก็ได้อ่ะ
ตามธรรมเนียมตามธรรมเนียมตามธรรมเนียม
เพราะว่าเฮกเตอร์ไอไม่ใช่เฮกเตอร์เดี๋ยวไอแก๊งเซเบอร์เลียสแก๊ง
มึงโกอยู่ปะ
มีเสียงว่าไปเป็นใกล้ๆเดี๋ยว
ไม่ได้โกเดี๋ยว
ลูกตีสองได้เหรอ
ไม่ไม่ให้เขาเล่นไปเถอะเรานี่
ไม่ได้
ให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติเขาไม่น่าจะเข้าหลังเราหรอกเวลาเหมือนไอ้น่ะ
ก็เล่นตามมารยาทอะเนาะ
ไม่ใช่ว่า
เขาเล่นเขาเล่นกันไม่มี
จะหมดแล้วเข้าหลังอะไรเงี้ยไม่มี
ผมไม่ได้ยิน
ได้ยินมึงเชื่อกูดิเขาบัฟกันสุดอะมึงเชื่อกูดิ
คิดว่า
บัฟไม่บัฟเขาไม่มีอะไรเขาบอกงี้เขาไม่มีอะไรจริง
ใช่หรอ
ใช่เหรอ
เขาไม่แอร์ดรอปรอบที่แล้วพอพอจบ
ไปไปรอไปรออ๋อไปรอไปรอไปรอให้เขาเล่นกันเสร็จก่อน
ก็เขาเดินมาชวนเรื่องไอ้ลุกนั่งนี่ไง
ยังไงวะลุกนั่ง
ก็แบบลุกนั่งแล้วแบบใครเหมือนกันก็
อันนี้ถ้าเลี้ยวถ้าเลี้ยวกับนนนั่งนั่งนั่งพร้อมกันแล้วแล้วหล่ำยืนอยู่ก็หล่ำก็รอ
เล่นหลังสุดเนี้ย
ใช่
แผนเดิมใช่ไหมเลี้ยวเล่นแผนเดิมใช่ไหม
ให้เขาเล่นกันไปก่อนก็ได้เรา
มันมันน่าเหลือแก๊งชนแก๊งอ่ะก็เล่นตามธรรมชาติอ่ะ
โอเคอย่าลืมนะปากหลามมีดนะปากหลามมีดนะอย่าลืมหน้าที่เด้อ
เขาเดินมาแล้ว
เหรอปะ
เออ
ยังไม่หมด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
เอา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 
เขาหมดเขาหมดแล้วเหรอเอาเร็วเร็วเร็ว
เดินมาแล้วเปิดแล้วนะเปิดแล้ว
ดันเข้าไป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 
เลยเลยเลย
เก้าสิบเป็นยก
ผมตายนะผม
ตายตายตาย
เลยเลยเลย
ตายตายตาย
เข้าคู่หน่อยเข้าคู่หน่อยเข้าคู่หน่อย
เฮ้ยไม้ออกจัดเลย
เข้าคู่หน่อย
ชุบ
เข้าคู่หน่อย
วันนี้ไม้ออกจัดเลยไม้ออกจัดเลยก็ไอ้รถเปลี่ยนตัวยุบ
เคสเพื่อนตายนอกวงเยอะจัด
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นอันนี้อยู่กัน
ตายเยอะตายเยอะ
ชุบอีกชุบอีกชุบอีก
อันนี้
ชุบอีกชุบไปเรื่อยรีเรื่อยรีเรื่อย
ติดตัวชุบเลยพี่ลำ
ไม้ออกจัดเลยไม้ออกจัดเลย
กันอยู่
โฟก็ตายตรงเนี้ย
รีหน่อยรีหน่อย
เลย
รีหน่อย
ไปชุบก่อนไป
หน่อย
ไปชุบก่อน
โอ้ยเหี้ย
ลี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 
ลีกดีลีกดีลีกดี
เกิดแล้วลีนะ
ชุบอีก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 
เข้าคู่หน่อยเข้าหลังคนนึงเข้าหลังคนนึงใจเย็นค่อยเล่น
ไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องเลี้ยงตัวเดียวตัวเดียว
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ชุบแล้วไม่ต้องชุบชุบไหม
ค่อยๆเล่นหน่อย
ไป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 
โอ้ยเอ้ยอุตส่าห์ไม้ออก
ใจเย็นรอรอนะเว้ยรอเขาอยู่ข้างนอกเห็นปะ
โอ้โห
ไม่ต้องรีบไม่ต้องไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไปรอ
หัวก็ยังไม่มี
เขาเยอะไอ้เหี้ย
นี่ตาตา
แล้วอีกแล้วลงกันแรง
เก็บบูทเก็บบูทเก็บบูทหน่อย
สภาไม่มาตอนแรกว่าจะคุยกับสภาเรื่องนั้น
เอ้า
ทำไมอุ้มอันนี้
ตายหมด
โทษค่ะ
พี่อุ้มโดนติดเขาตั้งหลายทีพี่สองทีมั้ง
ใช่ใช่มัน
ขอโทษขอโทษมันอุ้มไม่ได้นะพี่ขอโทษนะ
เก้าสิบตายวงเนี่ยคืออายเขาอีกเขาอุตส่าห์รออายเขาอีก
ตองตาลิบันกูตาย
พี่พี่พี่จอร์ดเห็นตะวันอยู่ตรงนู้นเหรอหนูเห็นตะวันอยู่ตรงนี้หนูก็เลยอุ้มเนี่ย
ไม่มันอยู่นี่มันอยู่
อ้าวใช่เหรอหนูเห็นมันอยู่นี่นี่
หนูเห็นมันอยู่นี่เนี่ยฮะ
ใครเห็นก็ว่าผมตายอะ
ตองตาลิบัน
ใครเห็น
เมื่อใครอุ้มศพผิดขอโทษเขาด้วยนะ
ใช่ใช่
โดนไม้เคกหัวไปสองรอบอะ
ผมต้องกูด้วยเนี่ยเพื่อนอุ้มเดินเข้าไปสอง
ไอ้เฮ้ยผมจัดเก้าอี้ใหม่เก้าอี้มันต่ำไอ้เฮ้ยเล่นไม่ถนัดเลยวะ
เปลี่ยนทรงผมแล้วหัวอย่างนิ่มอะโดนไม้เคกเลย
บอสครับ
หัวจะปวดกับไอ้ขามวะ
เออ
คุณครูครับขอบคุณเขาด้วยขอบคุณเขาด้วย
มีดมึงแรงนี่นะแต่โดนกูอะ
มีดพี่แรงสุดเลย
ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณครับเจ้าตัวขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับใครขอโทษด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เอ่อโจโจ้คนไหนนะครับโจโจ้โจโจ้ครับที่โทรมา
โจโจ้เดี๋ยวผมเรียกให้ครับพี่โจพี่
พี่โจ พี่โจ พี่โจ
พี่โจ
เขาเขาเรียกพี่
ครับผมครับผม
เอ่อสรุปคุยคุยกับสภาเขาได้ไหมครับเขาโอเคไหม
เออสภาสภาผมยังไม่ได้คุยตอนแรกผมว่าจะเข้ามาคุยที่นี่เออใน AirDrop แต่เขาเขาไม่มา
เอออันนี้
ไปไปไปออกไปก่อนผมไปออกไปออกมาออกมาออกมาให้เขาคุยกันให้
ครับผมครับผม
เฮียคุยกันเลย
เออผมผมถ้าไปคุยกับสภาอย่างนี้เขาได้ป่ะครับหรือว่ามันต้องเป็นสภาที่แบบว่าเข้า airdrop เราครับ
ผมว่าถ้าถ้าอย่างนั้นก็อาจจะต้องคุยกับแก๊งที่เข้าร่วม airdrop เราด้วยครับ เพื่อให้เขารับรู้อะ
อ่าใช่ใช่ใช่เออผมผมคุยกับก๊อตแล้วแต่ว่าแก๊งอื่นๆไม่ได้มา <laughs> ผมไม่ได้คุยนะแต่ผมคุยกับก๊อต
ผมผมโอเคครับผมโอเคผมโอเค
โอเคผมผมฝั่งสภาก็โอเคครับ
ได้ครับงั้นก็เดี๋ยวเอ่อหลังอ่าก่อน airdrop สามทุ่มก็ได้ครับสภาน่าจะอยู่
โอเคครับได้ได้
ได้ครับได้ครับก็เล่นก็เล่นแบบเดิมไปก่อนอะไรเงี้ยครับใช่ครับใช่ใช่
โอเค
peak time ก็สองลูกก็เอ่ออะไรนะย่ออะไรครับ
อ่า
ย่อลูกย่อย่อ
ส่งตัวแทนมา
ยืน
ถ้าเกิดใครยืนก็ยืนยืนคู่กันก็เล่นกันก่อน
อ่า
นั่งคู่กันก็เล่นกันก่อนใช่ใช่ครับ
โอเคครับหรือว่าแก๊งอื่นมาก็ต้องมาเล่นมาร่วมกับเราอย่างนี้
แล้วก็ อ่าเออจริงๆผมก็เขายังไม่ได้คุยกับเราผมก็ถ้าถ้าคุยกับเขาก่อนผมว่าก็น่าจะดีเหมือนกัน
ได้ก็ก็คุยก่อนก็ได้ครับ
ไม่คุยคุยเผื่อก็ได้ครับแต่แต่ผมมองว่าน่าจะมีแค่สามแก๊งที่มาเล่นแหละครับผมมองว่าแต่คุยคุยเผื่อไปก่อนก็ได้คุยคุยเผื่อไปก่อนก็ได้
โอเคโอเคครับโอเคถ้างั้นอันนี้โอเคกันหมดแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องที่ว่าเล่นก่อนที่ว่ากล่องเปิดเดี๋ยวผมคุยกับสภาอีกทีหนึ่ง
ได้ครับได้ครับได้ครับเพราะไม่งั้นมันจะมากระจุกกันอยู่อย่างเงี้ยเมื่อกี้
ใช่ใช่มันเล่นยากมันแคบครับ
ได้ครับได้ครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงติดต่อด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้สองสามทุ่มเขาคุยก่อน
เออบอส
ไอ้ลุงจะเอาเลยไหมเนี่ยกล่องอ่ะ
ผมคิดว่าสมมติถ้ามันกล่องมันเปิดได้ใช่ไหมเออเขาต้องนัวนัวนัวเลยป่ะงั้นวงเราเสียเปรียบใช่ไหมหรือว่าไง
ก็คือก็คือกล่องตอนหนึ่งนาทีก็ต้องเล่นเลยอ่ะหนึ่งนาทีอ่ะ
ใช่งั้นเราเราเรารอนานจัดเลยนะวงมาบีบเราเราเล่น
พวกเวอร์ไหมโดนเมย์
มือที่เหี้ยภาพตัดมาโดนเมฟรีเลยไอ้สัตว์กูก็ว่าเอ้าเด็กเขาเล่นกันก่อนวะ
มันก็ต้องมันก็ต้องปรับตัวถ้าอยากแบบถ้าอยากไม่อยากอันนี้กันอ่ะถ้าเล่นอย่างนี้ต่อไปมันก็ต่างคนต่างมองว่าเข้าแก๊งตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็น้อยน้อยใจอะไรเงี้ยกันน่ะประมาณเนี้ยเออเล่นอย่างเงี้ยดีแล้ว
นัวไปเลยใช่ไหม
แบบกล่องลงเขาต้องเล่นเลยไม่งั้นเรารอรอวงบีบ
ใช่
เจ็บหนัก
แล้วเมื่อแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้คือโอ้โหผิดใจกันอีกกูบอกเลยอยู่ดีเอ้า
เฮียมันลำมันไหลมา
ดีแล้วแหละที่เซเบรัสเขามาคุยอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวก็สมมติว่าเราเข้าก๊อตก๊อตก็มองว่าเราอะไรเงี้ยเออประมาณเนี้ย
เออ
เข้ามา
ได้ดีแล้วมาเลยครับมาเลย
ครับอ่าผมขอกลับด้วยได้ไหมเพราะผมแคสกลับมาครับ
กลับไหนครับกลับไหน
กลับไหน
อยู่อยู่อยู่ตรงไหนบ้างครับ
มีผับครับผมอยู่ผับ
อยู่ตกปลา
ผับในเมือง
มีตรงไหนที่เบิกรถได้ไหมครับ
ผับ
เบิก
ผับเนี่ย
โอเคครับครับผมผมขอกลับด้วยนะครับ
ได้ครับได้ได้ได้
ครับผมครับ
โอเคไปเราก็นั่นแหละเดี๋ยวรอพรุ่งไอ้สองทุ่มสองทุ่มไอ้สามทุ่ม
ได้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 
เจอกัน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  airdrop ตีสี่นะตีสี่
บ่ายสามบ่ายสามบ่ายสาม
ยี่อะไรตัว